พาลูกหนีพ่อเที่ยว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระนอน วัดพระพุทธไสยาสน์ จังหวัดเพชรบุรี เรามาไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ตอนนี้เรากำลังจะลอดท้องช้าง ก่อนลอดเราต้องภาวนาก่อนค่ะ พุทโธอยู่หลัง
อยู่หลัง
อรหังอยู่หน้า
อรหังอยู่หน้า
สุขโตอยู่ขวา
สุขโตอยู่ขวา
ภัควาอยู่ซ้าย
ภควาอยู่ซ้าย
อันตรายไม่มี
อันตรายไม่มี
ไปมาใกล้ไกล
ไปมาใกล้ไกล
โชคดีมีทรัพย์
โชคดีมีทรัพย์
ตลอดกาลเทอญ
ตลอดกาลเทอญ
สาธุ
สาธุ ขอให้ได้บุญ
ลอดท้องช้างค่ะ
ช้างด้วยอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต
ทำไมอ่ะพี่ขอก่อนนะ
<laughs>
ไม่อีกแล้วเหรอ
มีค่ะ
ไม่เอาอ่ะ นอนได้ไหม
แล้วแต่หนูเลยค่ะ เป็นความเชื่อค่ะ หนูไม่รอแม่เลยเมื่อกี้แม่ลื่นปึ๊ดอยู่นู่น ภาพประวัติศาสตร์ค่ะ
ทำไมอ่ะองค์นี้อยู่มานานแล้วเหรอ
รัชกาลที่ 9 ค่ะ
ไม่พระพุทธรูปนี้อยู่มานานแล้วมันก็เลยลอกเรา
ท่านทรงเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ค่ะ
แล้วก็ให้ซ่อมแซมเหรอ
อือฮึ
อันนี้ตั้งแต่รัชกาลที่ 9ยังเด็กๆ
นะโม สี โพธิทอง สีหะ เสยา พุทธ โอปา
ทำไมแค่นอนอ่ะ
พระมีหลายปางค่ะ
ทำไมองค์ที่นอน
มี
ไปที่วิหารพระยืนแล้วไปดูภาพวาดเขียนด้วยสีชอล์กสมัยรัชกาลที่ 5เขียนไว้ที่ผนังเป็นรูปพระพุทธเจ้าอยู่ เรามาปิดทองพระนอน ขอพรที่พระนั่ง เพิ่มพลังขึ้นมาอยู่ แล้วลงมาด้านล่างมากราบไหว้ขอพรพระข้าวก็กราบไหว้ขอพรพระประธานอุโบสถชื่อหลวงพ่อยุทธ หรือท่านจะปิดทองรอยพระพุทธบาท ที่หน้าโบสถ์เราก็มีดอกไม้ธูปเทียนทองด้านขวามือ ให้ท่านได้เสียบปิดทองรอยพระท้าวเวสสุวรรณและทั้งสิ้นสองตน ตนหนึ่งเป็นหน้ายักษ์อีกตนหน้ามนุษย์ เราก็มาผ้าแดงผูกกระบองท้าวเวสสุวรรณแก่เพชรแก่ทองขอโชคขอลาภ เราจะได้มีเงินมีทองใช้ นะเรามีโอกาสก็ต่อเช่นเดิมนะครับ นะลงมาแล้วเดินมาที่หน้าโบสถ์
ขณะที่พี่ไปถ่ายรูป
ไม่ถอย
ตอนนี้เวลา
ถอย ทำไมต้องถอยอ่ะ ทำไมอ่ะ มีปัญหาเหรอ
ไป กลับบ้านกัน